ความยาวนานแห่งสังสารวัฏ นัยยะที่หนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กัปทั้งหลายที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้วมากเท่าไรหนอ ภิกขุทั้งหลาย กัปทั้งหลายที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้วมีมาก มิใช่ง่ายที่จะนับกัปเหล่านั้นว่าเท่านี้กัป เท่านี้ร้อยกัป เท่านี้พันกัป หรือว่าเท่านี้แสนกัป ก็พระองค์อาจจะอุปมาได้ไหมพระเจ้าข้า อาจอุปมาได้ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายมีสาวกสี่รูปเป็นผู้มีอายุร้อยปีมีชีวิตร้อยปี หากว่าท่านเหล่านั้นพึงระลึกถอยหลังไปได้วันละแสนกัป กับที่ท่านเหล่านั้นระลึกไม่ถึงพึงยังมีอยู่อีก สาวกสี่รูปของเราผู้มีอายุร้อยปีมีชีวิตร้อยปีพึงทำกาละโดยล่วงไปร้อยปีร้อยปีโดยแท้แล กับที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้วมีจำนวนมากอย่างนี้แล มิใช่ง่ายที่จะนับกัปเหล่านั้นว่าเท่านี้กัป เท่านี้ร้อยกัป เท่านี้พันกัป หรือว่าเท่านี้แสนกัป ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ความเผ็ดร้อนความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเหมือนฉะนั้น ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ดังนี้